สปอยของ Black Clover ในตอนที่ 338 เริ่มต้นเนื้อหาต่อตอนที่แล้วที่แอตตาเนี่ยได้ถามริวโดนะว่าโชกุนนั้นคืออะไร ริวโดก็เลยตอบกลับไปนะโชกุนน่ะมันก็คล้ายกับจักรพรรดิเวทมนต์ของดินแดนของนายนั่นแหละ แอตตาก็เลยพูดขึ้นมานะว่าถึงแม้ว่าฉันน่ะจะสัมผัสถึงเวทมนต์ไม่ได้ก็ตามแต่ว่าฉันคิดว่าริวโดไม่ได้ดูแข็งแกร่งขนาดนั้นซึ่งดูเหมือนว่าริวโดนั้นก็จะยอมรับเรื่องราวพวกนี้ด้วยนะฮะ แต่ว่าในตอนนั้นเองผู้หญิงน่ากลัวที่อยู่ด้านหลังเนี่ยกลับมีสีหน้าที่โกรธแอตตาและก็บอกนะว่าแอตตาเป็นคนนอก และหลังจากนั้นริวโดเนี่ยก็เลยพาแอตตาได้ไปเดินชมเมืองแต่ว่าตอนนั้นแอตตาก็ได้เห็นนะว่าชาวเมืองที่อยู่ที่นี่เนี่ยพวกเขานั้นไม่ได้ใช้กีโมในการใช้เวทมนต์แต่ว่าเป็นการใช้มนต์คัมภีร์นะฮะในการใช้พลังที่เหมือนกับเวทมนต์ซะมากกว่า ซึ่งหลังจากที่แอตตาได้มองไปที่ผู้คนเนี่ยเขานั้นก็ได้เห็นภาพในอดีตจนมาทำให้เขานั้นคิดถึงช่วงวันเวลานะฮะในตอนที่เขานั้นอยู่กับซิสเตอร์และก็ยูโน่ซึ่งริวโดในตอนนั้นก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าเขาเนี่ยคือคนที่ไม่มีพลังเวทมนต์เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ริวโดนั้นมีความคล้ายคลึงและก็เหมือนกับแอตตาแต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นก็มีกลุ่มโจรเข้ามาและเกิดการระเบิดเกิดขึ้นแต่ว่าในตอนนั้นริวโดเนี่ยก็ได้ช่วยชาวบ้านเอาไว้ได้สำเร็จ ซึ่งแอตตานั้นก็ได้คิดนะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันคือเรื่องบังเอิญหรือว่าจะเป็นความสามารถในการมองเห็นอนาคตที่มันมาจากดวงตาของริวโดกันแน่ และหลังจากนั้นผู้หญิงน่ากลัวคนนั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมานะฮะพร้อมกับการเปิดเผยนะว่าเธอเนี่ยมีชื่อว่าอิจิกะ และจู่ๆเธอนั้นก็ได้ใช้พลังบางอย่างจนมาทำให้ดวงตาของเธอนั้นมีสายฟ้ามีออร่าสีดำออกมาจากร่างกายและหลังจากนั้นเนี่ยจู่ๆก็เหมือนกับว่าจะมีร่างแยกของเธอนะฮะโผล่ออกมาแล้วก็จัดการโจรพวกนั้นได้ในพริบตา และในตอนนั้นก็ได้มีการเปิดเผยว่าอิจิกะเธอนั้นคือน้องสาวของยามิและคำว่ายามิในชื่อนั้นก็เป็นเพียงแค่นามสกุลของพวกเขา และแถมอิจิกะเธอนั้นยังเป็นหนึ่งในสมาชิกที่มี7คนนะฮะของกลุ่มริวเซนที่แข็งแกร่งอีกด้วย และในตอนสุดท้ายแล้วก็เห็นว่าอิจิกะบีบหน้าแอตตาแล้วก็มีหน้าตาที่เหมือนกับยามิ เพราะว่าดูเหมือนว่าในตอนนี้อิจิกะเนี่ยเธอนั้นจะไม่ชอบขี้หน้าแอตตาซะเลยนะฮะ และเนื้อหาทั้งหมดของสปอยของ Black Clover ในตอนนี้ก็ได้จบลงเท่านี้โดยที่มีเนื้อหาสุดท้ายนั่นคือที่หน้า Black Clover นั้นงดนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ